ชุดภาพส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กวัยเรียนอายุ สามถึงเจ็ด ปี Fruit หมวดผลไม้ Papaya มะละกอ Orange ส้ม Apple แอปเปิ้ล Strawberry สตรอเบอรี่ Banana กล้วย Watermelon แตงโม Mango มะม่วง Mangosteen มังคุด Grape องุ่น Custard apple น้อยหน่า Longan ลำไย Durian ทุเรียน Kiwi กีวี Pineapple สับปะรด Pomegranate ทับทิม Lychee ลิ้นจี่ Guava ฝรั่ง Tamarind มะขาม Coconut มะพร้าว Lemon มะนาว Jackfruit ขนุน Rambutan เงาะ Dragon fruit แก้วมังกร Rose apple ชมพู่ Pomelo ส้มโอ Star fruit มะเฟือง Passion fruit เสาวรส Cantaloupe แคนตาลูป Chinese pear สาลี่ Corn ข้าวโพด Santol กระท้อน Jujube พุทรา Blueberry บลูเบอร์รี่ Avocado อะโวคาโด Star gooseberry มะยม Date plum อินทผลัม ประโยชน์ของชุดภาพส่งเสริมพัฒนาการเด็ก เป็นการกระตุ้นพัฒนาการของสมองซีกขวา ทำให้เด็กจดจำคำศัพท์ได้เร็ว ส่งผลให้เกิดพัฒนาการทางด้านการพูด และสื่อสารได้เร็วขึ้น เสริมสร้าง อี คิว และส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครองได้มากขึ้น